สงวนศักดิ์ ฮัลโหล พี่พอเลยนะ ป้าเฮียมาหลังเนี่ยเดี๋ยวเธอ พ่อสวัสดีค่ะ
มามาสวัสดีสวัสดี
ฉันคือสงวนศักดิ์วงศักดิ์ผู้จอดเลย
ต่อเลยพี่
บ่มีหม่องไอ้นั่งเลยบ้านนี้
ป้าดูข่อยมาหลายแต่
ลูกหลานกูหลายค่ะเออมาสวัสดีค่ะก่อนพี่ต้องสวัสดีค่ะ
บอกเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
ไหนคนไหน
มาสวัสดีทุกๆคนเลย
ลูกกูเบิร์ดอยู่นี่มานอนพี่มานี่กันอยู่นี่โอ้ยสองแสนมึงเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไก่กูกูยัง
ก็นายแท้โอ้ ยันยัน ยังเลย ไหนคนไหน ไหนคนไหนคนสวย สวัสดีค่ะทำไมผอมลงอะลูก
แม่มันดีอยู่ไหนกิน
ทำไมผอมลงเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันกินของด่วนเจผอม
กินของหวานแต่ผอมกันนะจิ๋ม
กินอะไรก็ผอม
อืม
กูบอร้อนไหนสิคะ
กินของหวานแต่ผอมมันนะจริง
ไม่มีจ้าไม่มีจ๋าเลยไม่มีจ้าเลย
ๆไม่ใช่คนนี้นะที่กินทำไมผอมละจิ๋ม ทำทำไมลูกกูผอม
จะไปใส่นี่หอมหอมมันแม่มัน
ผมโต กู กูมาคุยเรื่องกูมาคุยเรื่องงาน